เย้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 
ว่าไง ทามะคอดมังคจิ Adventure ตอนมะเขือเทศ
มังโคจิและมาเคจิชอบวิ่งเล่นตอนเช้าๆมากๆเลย
เช้านี้อากาศสดชื่นมากๆเลยนะมาเคจิ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว เย็นสบายจริงๆ ยิ่งวิ่งผ่านสวนผลไม้แล้วยิ่งสดชื่น
ใช้เลยใช้เลยมังโคจิชอบกินผลไม้โดยเฉพาะกล้วย
ผลไม้ที่โลกนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะมังโคจิ
จริงเหรอมาเคจิทำยังไงมังโคจิถึงจะได้กินผลไม้ทั้งหมดเลยอ่ะ
มังโคจิอยากกินผลไม้ทุกชนิดเลย น้องๆชอบผลไม้อะไรกันบ้างนะ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยๆกินไปทีละอย่างกันแล้วกันนะมังโคจิ
ฮ่าฮ่านี่เราเข้ามาที่ไหนเนี่ยไม่เห็นคุณพระอาทิตย์เลย
อ๋อ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในซุ้มของมะเขือเทศยังไงล่ะมังโคจิ
มะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเทศคืออะไรใหญ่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 
มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือมะเขือเทศ หรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มีมะเขือเทศนะ
มะเขือเทศก็คือผลไม้ที่ชอบเลื้อยๆ ผลสีแดงๆ กินแล้วชื่นใจ
เลื้อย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 สีแดงสีแดงสีแดง
<laughs> มะเขือเทศหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า tomato T O M A T O tomato
มะเขือเทศ tomato มะเขือเทศ tomato มะเขือเทศ T O M A T O tomato
เหมือนมากเลย มังโคจิ
โอ้โห ในนี้สวยจังเลยนะมาเคจิเหมือนมีดวงดาวสีแดงๆอยู่เต็มท้องฟ้าสีเขียวๆเลย
ใช่แล้วใช่แล้วมะเขือเทศชอบเลื้อยชอบพันกันกลายเป็นซุ้มใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยแล้วในซุ้มนี้ก็ไม่ได้มีมะเขือเทศแค่ชนิดเดียวนะ
จริงเหรอมาเคจิ
ลองดูนี่สินี่ไงมีทั้งแบบลูกกลมๆลูกแบบรีๆทั้งลูกใหญ่และลูกเล็กเลยเห็นมา
จริงๆด้วยอยู่กันเยอะๆน่าสนุกจังเลย
มังโคจิลองกินมะเขือเทศเลยไหมล่ะมะเขือเทศเนี่ยแค่ล้างให้สะอาดก็กินได้เลยนะ
ก่อนกินมะเขือเทศ น้องๆ อย่าลืมล้างให้สะอาดก่อนด้วยนะ
ฮ่าฮ่าจะกินแล้วนะ ง่ำ หุยอร่อยจังเลยช่ำๆสดชื่น
<laughs> มะเขือเทศไม่ได้อร่อยอย่างเดียวนะ ยังมีทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ผิวสวยและบำรุงสายตาอีกด้วยนะ
ดีเลยดีเลย มังโคจิอยากแข็งแรงแข็งแรง จะได้วิ่งเล่นได้ไกลๆ เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวมังโคจิไปเก็บมะเขือเทศอีกดีกว่า ทำไมมะเขือเทศสองต้นนี้ถึงมีผลไม่เหมือนกันล่ะมาเคจิ
เขาเรียกว่ามีผลไม่เท่ากันต่างหากมังโคจิ
ยังไงอะมาเคจิ
ก็ผลของมะเขือเทศด้านนี้มี3ลูก ส่วนผลมะเขือเทศด้านนี้มี6ลูก จำนวนผลของมะเขือเทศไม่เท่ากันยังไงล่ะ
อ๋อ เรียกว่าไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน
น้องๆ ช่วยบอกมังโคจิหน่อยสิว่า ข้างไหนน้อยกว่า ข้างไหนมากกว่า
ข้างนี้น้อยกว่า น้อยกว่า ส่วนข้างนี้มากกว่า มากกว่า
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว
งั้นส่วนอันที่มากกว่าเป็นของมังโคจิและนี่อันที่น้อยกว่าเป็นของมาเคจินะ <laughs> ทำอะไรอยู่วะมาเคจิ
ทันแทน
ทำไมหน้ามาเคจิมีแต่มะเขือเทศแบบนั้นล่ะ
มาเคจิก็เอามะเขือเทศมาบำรุงผิวแบบนี้ยังไงล่ะ มังโคจิทำด้วยกันมา
เอาสิเอาสิ <laughs>
หน้าใสเลยนะ มังโคจิ